เป็นบอร์ดรุ่นใหม่นะครับของเตาอบ Deck Oven นะครับตัวนี้ เป็นเตาอบชั้นละ2ถาดนะครับเดี๋ยวจะมาสอนวิธีการใช้งานนะครับนี่คือหน้าตาของบอร์ดนะครับ เปิดปิดเครื่องตรงนี้นะครับเปิด พอเปิดปุ๊บเราจะเห็นตัวเลขนะครับเดี๋ยวอธิบายก่อนตัวนี้คือ steam นะครับตัวนี้คืออุณหภูมิที่เราจะตั้งอุณหภูมิที่เราต้องการนะครับอุณหภูมิบนอุณหภูมิล่างนะครับอันนี้อุณหภูมิภายในนะครับอุณหภูมิภายในชั้นบนอุณหภูมิภายในชั้นล่างนะครับตัวนี้เป็นเวลาข้างหน้าคือหน่วยเป็นนาทีข้างหลังคือหน่วยวินาทีนะครับ โอเคแล้วอันนี้วิธีการตั้งก็คือให้เรากดตัวลูกศรนะครับให้ไฟมันไปกระพริบนะครับถ้าเราต้องการตัวไหนเราก็กดให้ไฟไปกระพริบที่ตัวนั้นนะครับสมมติว่าเราต้องการตั้งไฟล่างเราก็กดไปที่ให้ไฟมันกระพริบที่ไฟล่างแล้วก็เราก็หมุนในนี้สมมติว่าเราต้องการนั่งไว้210นะครับพอถึงไฟ210ปุ๊บเราไม่ต้องกดอะไรครับเดี๋ยวไฟมันก็จะหยุดกระพริบแล้วก็เป็นไปตามที่เราตั้งไว้เราจะตั้งกลับไว้เป็น200เหมือนเดิมเราก็กดอีกทีหนึ่งแล้วก็หมุนไปที่200นะครับ มันหยุดกระพริบก็เป็นไปตามที่เราตั้งไว้นะครับอุณหภูมิอันนี้คืออุณหภูมิภายในจริงๆตอนนี้ทั้งบนและล่างนะครับอุณหภูมิที่เราตั้ง200ไฟบน200ไฟล่างนะครับถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่อุณหภูมิที่เราตั้งมันสูงกว่าที่เราตั้งนะสูงกว่าอุณหภูมิภายในจริงๆอ่ะระบบการทำงานฮีเตอร์มันก็จะเปิดตัวขึ้นนะครับคือตัวนี้พอเราเปิดสมมติเราตั้งไว้200 210เนี่ยเห็นไหมมันจะกระพริบเสร็จแล้วมันก็จะไอฮีเตอร์มันก็จะเปิดการทำงานทันทีเพราะว่ามันต้องการให้อุณหภูมิจริงๆที่มันต้องการเนี้ยขึ้นไปตามที่อุณหภูมิที่เราตั้งไว้นะครับนี่เรากลับไปตั้งไว้200พอครบ200มันก็จะดับลงนะครับโอเคมาถึงการตั้งเวลานะครับข้างหน้าเป็นนาทีข้างหลังเป็นวินาทีให้เรากดเหมือนเดิมไฟไปกระพริบที่ตัวไหนก็ให้ตั้งตัวนั้นตัวนี้เป็น12นาทีเราตั้งไว้สมมติเราต้องการตั้งไว้1นาทีก็กดไปที่1นาทีพอไฟหยุดกระพริบนะครับมันก็ได้ตามที่เราตั้งไว้อันนี้คือวินาทีสมมติว่าเราต้องการแค่30วินาทีเราก็กดไปให้ไฟกระพริบตัวนี้เราเปลี่ยนเป็น0เลย แล้วก็กดอีกทีนึงให้เป็นไปหน่วยวินาทีสมมติเราต้องการแค่10วินาที เราก็กดไฟหยุดกระพริบการทำงานเสร็จสิ้นให้เรานับถอยหลังโดยการกด ตัวนี้นะครับเป็นตัวกดการนับถอยหลังเวลานะครับกดปุ๊บ ตัวสีแดงตัวระฆังขึ้นพอครบ1วินาทีเสียงก็จะดังแล้วก็ไฟในเตาก็จะติดนะครับให้เรากดตัวนี้ตัวเดิมเพื่อการหยุดไว้นะครับ ต้องการตั้งแค่10วินาที ก็กดไว้พอมันหยุดกระพริบ5ก็ได้แล้วก็กด นับถอยหลังนะครับ9 7พอสักพักมันก็จะครบแล้วก็มีเสียงดังขึ้นมา เสียงดังแล้วก็ไฟติดนะครับพอกดปุ๊บเสียงก็จะหยุดแล้วก็มันก็กลับเป็นค่าที่เราตั้งเวลาไว้เหมือนเดิม นี่นะครับคือตัวนับถอยหลังเวลาตัวนี้เป็นการเปิดปิดไฟบนเปิดปิดไฟล่างนะครับกดเพื่อต้องการให้เปิด ไอปิดตัวนี้คือปิดไฟบนนะครับเปิดไฟบนปิด ไฟล่าง เปิดไฟล่างนะฮะตัวนี้เป็นโปรแกรมตัวนี้มันไม่มี steam ก็เลยไม่ได้สามารถใช้งานได้นะครับรุ่นนี้ยังไม่มี steam แต่ก็สามารถซื้อ option เสริมได้เหมือนกันนะครับก็หลักการทำงานคร่าวๆก็มีเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ